สวัสดีค่ะ สมาชิก Tangkwa travel the world ทุกคน วันนี้ก็ขอต้อนรับทั้งเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ สมาชิกในช่องนี้รวมไปถึงน้องๆที่ตามมาจากช่องหลักอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งเรามาทำคลิปท่ามกลางเสียงรบกวนกันอีกแล้วค่ะ คนไหนยังไม่ทราบนะ บ้านอยู่ติดถนนนะคะ แล้วก็ช่วงกลางคืน ข้างๆบ้านเนี่ยมีร้านอาหารนะคะ เอาเป็นว่าขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยแล้วกัน ใช่แล้วค่ะพิกัดที่เรามาในตอนนี้ ก็ไม่ใช่ที่ไหนไกลเลยนะ อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นสถานีรถไฟบางบำรุค่ะ ตรงนี้เลยนะ ซึ่งพิกัดนี้เราจะมาตามรอยข่าวข่าวหนึ่ง ซึ่งมีที่มาจากบัญชี TikTok ที่มีชื่อว่าณัฐพล 015 นะคะ เขาได้มีการโพสต์คลิปสิ่งที่คล้ายๆกับคนนั่งห้อยขาอยู่บนต้นไม้ ซึ่งเขาเห็นในช่วงกลางคืนทำให้เป็นข้อกังขาขึ้นมานะคะ ว่านั่นคือคนหรือผี ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ไม่รอช้านะคะ ไปยังจุดเกิดเหตุค่ะ โอเค น่าจะเป็นตรงนี้แหละ ซึ่งเป็นช่วงโค้งนะคะ ก่อนที่จะถึงสถานีรถไฟ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นลงไปดูเลยค่ะ แต่บอกก่อนเลยนะ Google Earth อาจจะไม่อัปเดตนะคะ ใช่แล้วพิกัดตรงนี้มันคือร้านอาหารปิ้งย่างร้านหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ทางร้านเนี่ยเขาปลูกเอาไว้นะคะ ความสูงตามที่เขาเห็นหุ่นเนี่ย ความสูงเทียบเท่ากับชั้น2ของร้านก็คือบริเวณนี้ แต่ด้วยความที่ไม่อัปเดตนะคะ ตอนนั้นอาจจะยังไม่มีหุ่นนะมันก็เลยว่างเปล่าแบบนี้นะคะ ใช่แล้วคำตอบก็คือหุ่นนั้นเนี่ยไม่ใช่ผีค่ะ แต่เป็นของประดับที่ทางร้านเขาเอามาวางนะคะ อาจจะเพราะว่ามันดูโล่งๆแบบนี้ก็เลยเอามาวางให้แบบดูเก๋ๆจะได้เป็นจุดสังเกต แต่ในทางกลับกัน ถนนตรงช่วงนี้ถ้าเป็นตอนกลางคืนมันจะมืดค่ะ มืดสลัวๆเนี่ยจากบรรยากาศที่เห็นเนี่ยก็ได้คำตอบแล้วว่าทำไมนะคะ ดังนั้นคนที่เขาขับรถผ่านหรือว่าเดินผ่านบริเวณฟุตบาทเนี่ยช่วงกลางคืนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงกลัวแล้วก็หลอนขึ้นมา เพราะว่าเขาไม่รู้ค่ะว่ามันคืออะไรนะคะ ยกเว้นว่าเป็นคนในพื้นที่ที่ทราบข้อมูลก็จะไม่ตกใจนั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะคะ ดังนั้นถ้าใครมีพิกัดแปลกๆแบบนี้ก็สามารถที่จะแนะนำคอนเทนต์เข้ามาได้นะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งช่อง ช่องนี้จะได้ผ่านกฎไวๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย